สวัสดีครับผมโจจากร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้ว ร้านผมเป็นศูนย์รวมพระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ร้านผมตั้งอยู่ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์บิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรา วันนี้ทางร้านมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่นำเสนอวัตถุมงคลหลวงพ่อพุทธโสธรจากวัดโสธรที่มีความน่าสนใจมากๆอีกหนึ่งรุ่น นั่นคือ พระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรที่ออกจากวัดโสธรในปีพศ สองห้าสี่ห้า รุ่นนี้ที่ผมนำเสนอเนี่ยเป็นรุ่นที่ที่มีความน่าสนใจมากๆ เนื่องจากเป็นพระบูชารุ่นแรกนะครับที่เอ่อเรียกว่าเป็น หล่อโบราณเทดินไทยนวโลหะแก่ทองคำรุ่นแรกนะครับ รุ่นสร้างพระโบสถปี สองห้าสี่ห้า นะครับนี่คือโบชัวเขานะครับผม หลวงพ่อโสธรหล่อโบราณเทดินไทยนวโลหะแก่ทองคำรุ่นแรกนะครับ รุ่นสร้างพระโบสถปี สองห้าสี่ห้า นะครับผม ก็คือว่าในปี สองห้าสี่ห้านะครับทางวัดโสธรก็ มีการจัดสร้างวัตถุมงคลทั้งพระเครื่องพระบูชานะครับวัตถุประสงค์คือเพื่อจัดหารายได้สมทบทุนสร้างพระโบสถหลวงพ่อโสธรหลังใหม่นะครับผม ก็ในการนี้เนี่ย พระเครื่องแล้วก็พระบูชาเนี่ย แล้วก็วัตถุมงคลอื่นๆเนี่ยก็มี พิธี พุทธาภิเษกเนี่ยใหญ่มากยิ่งใหญ่มากอันนี้เป็นยิ่งใหญ่มากนะครับก็มีถึงสามวาระนะครับผม ในตามรายละเอียดนะครับผม มีพิธีปลุกเสกทองชนวนเททองหล่อแล้วก็พุทธาภิเษกมหาจักรพรรดิครั้งยิ่งใหญ่นะครับสามวาระนะครับที่ พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมโดยพิธีครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นพิธี ปลุกเสกมวลปลุกเสกชนวนมวลสารแผ่นยันแผ่นจานอักขระสองร้อยห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบห้าแผ่นนะครับทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หนัก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมแล้วก็ วัตถุมงคลหลวงพ่อโสธรนะครับผม ตั้งแต่อดีตมีทั้งเหรียญอาร์มสองสี่หกศูนย์ สองสี่เก้าเจ็ด สองพันห้าร้อย สองห้าศูนย์แปด รวมถึงปัจจุบันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับผมพิธีจัดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าสี่สี่ นะครับผมส่วนพิธีครั้งที่สองเนี่ยก็เป็นพิธีเททองหล่อองค์ เอ่อองค์นะครับโดยมีสมเด็จท่านพุทธาจารย์เป็นประธานร่วมกับพระราชมงคลพุทธาจารย์เจ้าวาดโสธรนะครับโดยมีพระ วิสุทธาธิบดีนะครับผมท่านเจ้าวาดวัดสุทัศน์ท่านเป็นประธานเจริญพุทธมณฑลนะครับ ที่พระที่พระโบสถวัดโสธรนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองห้าสี่สี่ นะครับผมส่วนครั้งที่สามนี่ก็เป็นพิธีพุทธาภิเษกมหาจักรพรรดิครั้งยิ่งใหญ่นะครับโดยมีเกจิกาจารเกจิอาจารย์หนึ่งร้อยแปดรูปนะครับ พระปริญญาธรรมหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับผมสวดคาถามหาจักรพรรดินะครับ ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองห้าสี่ห้านะครับผมคือพูดง่ายๆคือพระมีพิธีตั้งแต่ปีสองห้าสี่สี่นะครับแล้วก็มีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่มหาจักรพรรดินะครับสวดมหาจักรพรรดิ ในในปีพศสองห้าสี่ห้านะครับผม โดยมวลสารเนี่ยแบบโอ้โห มวลสารที่สำคัญมากๆเลยมวลสารสุดยอดมากๆครับมวลสารมีมวลสารเก่าขององค์พ่อโสธรตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับมีทั้งเหรียญอาร์มสองสี่หกศูนย์นะครับโสธรสองหน้าสองสี่เก้าเจ็ดกิ่งสองพันห้าร้อยกิ่งสองห้าศูนย์แปดนะครับผม กิ่งสร้างพระโบสถนะครับผมปีสองพันสามสิบเก้าเหรียญอาร์มหลายพศนะครับผมแล้วก็มีผงมวลสารองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ เอ่อแล้วก็ของพระพุทธรูปรอบองค์หลวงพ่อโสธรนะครับที่ได้ลอกผิวบูรณะครั้งซ่อมแซมล่าสุดนะครับผมมีการนำมาเป็นมวลสารครั้งแรกนะครับ แล้วก็มีแผ่นยันนะครับจะอักขระเลขยันรวม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แผ่นนะครับ จัดเป็นพิธี เททอง พระมีการรวมทั้งแผ่นยันตะกรุดเก่าจากคณาจารย์ต่างๆทั้งในอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับ มากมายเช่น ของหลวงปู่แหวนวัดดอยปังนะครับหลวงปู่ฟั่นวัดป่าอุดมสมพรนะครับหลวงปู่เทศวัดหินหมากเป้งนะครับผมแล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับหลวงปู่ข้ามวัดวังว่าหลวงพ่อเกษมสุสานไตรลักษณ์หลวงพ่ออุตมะนะครับวังวังวิเวกการามนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับผมอาจารย์นองวัดสายขาวหลวงพ่อกันวัดเขาอ้อนะครับหลวงพ่อพรหมวัดบ้านสวน หลวงปู่ล่าวัดบ้านตึงนะครับครูบาดวงดีนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับผมแล้วก็มีหลวงปู่ทิม วัดพระขาวอาจารย์สมชายวัดเขาสุกิมนะครับผมหลวงพ่อคุณวัดบ้านไร่หลวงพ่อเปิ่นนะครับวัดบางพระ แล้วก็มีอีกหลายท่านมากมายนะครับโดยรายละเอียดของวัตถุมงคลที่เป็น มวลสารนะครับก็ได้ลงในโบชัวนะครับผม แล้วก็จะมี ชนวนมวลสารชนวนมวลสารพระกิ่งเก่ามากมายเก้าสิบเก้ากิโลกรัมนะครับผมทั้งชนวนพระกิ่งเก่าจากทางวัดสุทัศน์นะครับวัดบวร ชนวนกิ่งสมเด็จย่า เก้าสิบนะครับผมแล้วก็มีพระแก้วชนวนพระกริ่ง สามภพพ่ายนะครับแล้วก็หลวงพ่อเกษมสุไตรลักษณ์นะครับชนวนพระกิ่งของหลวงปู่คล่ำนะครับวัดวังว่า ชนวนพระกิ่งเก่าของหลวงปู่หยอดนะครับวัดแก้วเจริญนะครับผม โอ้เยอะมากนะครับมีทั้งชนวนพระกิ่งเก่าของของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับแล้วก็มีใช้ทองคำสวิตนะครับเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนักถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ผสมลงไปนะครับก็เลยรุ่นนี้ถึงเรียกได้ว่าเป็นค่อนข้างแก่ทองคำถ้าเป็นพระบูชานะครับในพระเครื่องก็อุดในเอ่ออุดอุดในตัวตัวเอ่อ เอ่ออุดในตรง ทองคำที่มีอุดรูนะครับก็มีการมีการ ใส่มวลสารที่สำคัญนะครับเอ่อมีพระผงสมเด็จบางขุนพรหมนะครับผม ซึ่งเอ่อนำมาบทละเอียดนะครับกับมวลสารองค์หลวงพ่อโสธรนะบรรจุในฐานพระตรงพระกิ่งนะครับผมแล้วก็ คือมีทั้งในทั้งพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์ที่ ที่ที่พระเครื่องที่เขาจัดสร้างไว้นะครับเพราะรุ่นนี้มีมีการจัดสร้างพระเครื่องที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งซึ่งผมเองก็แขวนอยู่ผมมีทั้งพระเครื่องและพระบูชา นะครับอันนี้คือมวลสารในรูปนะครับผม นี่ก็มีพิธี พุทธาภิเษกทั้งสองวาระสามวาระนะครับผม ส่วนรายละเอียดวัตถุมงคลเนี่ยท่านมีการจัดสร้างแบบนี้นะครับผมก็มี มีทั้งพระบูชาก็มีขนาดขนาดหน้าตักห้านิ้วสามนิ้วนะครับผมแล้วก็ มีพระกิ่งนะครับ พระกิ่งเนี่ยก็เป็นอันนี้เป็นพระกิ่งที่ผมแขวนเองส่วนตัวหนึ่งหนึ่งองค์นะครับผมจริงผมแขวนพระหลวงพ่อโสธรหลายองค์นะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งที่ผมแขวนที่ผมผมชอบมากท่าน ท่านเป็นพระกิ่งหล่อโบราณนะครับผมซึ่งซึ่งผมเป็นคนชอบพระทองคำนะครับแล้วก็องค์นี้ถ้าเป็นพระลอยองค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระทองคำที่น่าจะน้ำหนักหนักที่สุดนะครับเพราะท่านเป็นหล่อโบราณน้ำหนักเลยอยู่ระหว่างสามสิบห้าถึงสี่สิบกรัมนะถือว่าหนักมากนะครับผม เอ่อก็เลยก็เลยก็เป็นหนึ่งพระองค์ที่ผมที่ผมที่ผมแขวนอยู่นะครับผม ส่วนพระบูชาก็มีการขนาดจัดสร้างเนี่ยมีขนาดทั้งห้านิ้วสามนิ้วนะครับผม วันนี้ที่จะนำเสนอได้เป็นขนาดหน้าตัก ห้านิ้วนะครับผมจำนวนจัดสร้างในโบชัวเนี่ย เขาเขียนไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตามข้อมูลที่ทราบเนี่ยครับคือวันที่มีการเปิดจองเนี่ยหลังจากโบชัวโบชัวออกเนี่ยโบชัวนี่ก็ทำแบบรีบร้อนเหมือนกันนะครับเพราะว่าพระเนี่ยจริงๆเขาท่านผ่านพระทิพย์เนี่ยเขาจะมีอุณาโลมแล้วก็เขียนหลวงพ่อโสธรท่านก็ไม่ทันนะครับออกโบชัวก่อน ตอนนั้นโบชัวเนี่ยเขียนจำนวนจัดสร้างเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ปรากฏว่าพอจองปุ๊บเนี่ย ทั้งพระเครื่องพระบูชาพอหมดหมดตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมแล้วก็มีจำนวนการจองเนี่ยมากกว่ามากกว่าจำนวนที่ที่วางแผนไว้นะครับทางวัดโสธรก็เลยมีการสร้าง ทางทางทางทั้งพระเครื่องแล้วก็พระบูชาเนี่ย ตามตามจำนวนที่ทางทาง ทางผู้ที่มีความประสงค์ในการจัดสั่งจองนะครับสร้างไว้นะครับก็คือสร้างตามตามจำนวนที่ สั่งจองนะครับก็เลยให้จำนวนการสร้างเนี่ยก็จะมีเพิ่มถึงแต่แต่ก็น้อยมากนะครับเพราะว่าราคาสมัยนั้นมันองค์ละสองหมื่นนะมันมันสูงมากเพราะทองยังไม่ถึงทองมันไม่กี่หลักหลักหลัก หลักหลักหลักหมื่นเลยนะพระพระแพงมากนะครับเพราะว่าเป็นหล่อโบราณนวโลหะดินไทยรุ่นแรกแล้วก็แกะทองคำนะครับผมจำนวนการสร้างเห็นครับว่า ยอดของพระบูชาเนี่ยก็ไม่ถึงน่าจะน่าจะไม่ถึงสามร้อยองค์นะทั้งหมดนะครับผมรวมยอดที่สั่งสั่งจองเพิ่มมานะครับผมเพราะก็มีจำนวนในการ จัดสร้างจำกัดแล้วก็มวลสารก็จำกัดนะครับผม ก็มีการสร้างเพิ่มน้ำทองคำอะไรอื่นนะครับอันนี้ก็มีหนึ่งในวัตถุมงคลที่สร้างมีแหวนแหวนนี้แหวนนี้ผมก็ ส่วนตัวผมก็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 สวมแหวนอย่างนี้ด้วยครับหล่อโบราณสี่ห้าผมก็แขวนอยู่แต่ผมเป็นหัวสีแดง นะครับ อันนี้คือคือที่ที่ผมแขวนอยู่นะครับแต่อันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับมันมีเนื้อทองคำนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นแหวนที่เดี๋ยวผมดูเล่นๆก็ได้อันนี้เป็นที่ผมแขวนอยู่ อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับที่ผมแขวนอยู่ โอเคแต่ที่วันนี้ที่จะนำเสนอเนี่ยเป็นเป็นเป็นพระบูชานะครับเดี๋ยวผมไม่นำเสนอครับ โอเค เอ่อที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นพระบูชาหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับที่ออกจากวัดโสธร ในปีพศสองห้าสี่ห้านะครับรุ่นนี้ที่มีความเป็นพิเศษมากๆคือรุ่นนี้ท่านเป็นพระบูชาหลวงพ่อโสธรเนี่ยที่เรียกว่าหล่อโบราณเทดินไทย เป็นนวโลหะรุ่นแรกนะครับคือท่านเป็นกระบวนการสร้างเนี่ยท่านเป็นหล่อโบราณนะครับผมแล้วก็เทดินไทยนะครับผมแล้วก็องค์เนื้อท่านเนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะนะครับแก่ทองคำนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วัดโสธรจัดสร้างพระบูชามาองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อนวโลหะแก่ทองคำรุ่นแรกของทางวัดโสธรนะครับผม ขนาดหน้าตักที่ทางวัดจัดสร้างนี่มีขนาดหน้าตัก ห้านิ้วแล้วก็สามนิ้วนะครับผมอันนี้เป็นขนาดหน้าตักห้านิ้วผมมีทั้งห้ากับสามพอดีเจอองค์นี้ก่อนก็เลยองค์นี้มานำเสนอนะครับผม เนื้อเนื้อท่านเนี่ยเป็นเนื้อนวโลหะนะครับหนักมากนะครับ นะครับหน้าท่านสวยงามมากเลยหายากมากๆครับบอกตรงหายากมากราคา ราคาแล้วแต่ผู้ขายเลยครับเพราะจำเพราะยากมากบางครั้ง สิบปีเจอเจอองค์นะครับยากยากคล้ายๆกับสองสี่เก้าเจ็ดยากมากๆเพราะจำนวนสร้างท่านน้อยมากไม่เกินไม่เกินสามร้อยนะครับผม หายากมากๆนะครับตรงฐานพระทิพย์ท่านก็จะมี ยันอุณาโลมนะครับแล้วก็มีเขียนว่าหลวงพ่อโสธรนะครับผม สวยมากๆนะครับคลาสสิกสุดๆนะครับสีเป็นนวโลหะนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังก็ก็มีความพิเศษมากนะครับมีเอ่อเป็นเหรียญ เอ่อของวัดนะครับผมนะครับผมเขียนว่าเอ่อ หลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมนะครับหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็มีองค์รูปหลวงพ่อโสธรนะครับผมแล้วรุ่นนี้เนี่ยเขามีการ มีการต่อโค้ดแล้วก็ run number นะครับแล้วก็ในพระบูชาเนี่ยเขามีต่อโค้ดถึงสามโค้ดเลยนะครับก็มีโค้ดที่หนึ่งโค้ดที่สองโค้ดที่สามนะครับ เอ่อโค้ดเนี่ยจะเป็นเอ่อโค้ดที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นรูปองค์หลวงพ่อนะครับเป็นรูปองค์หลวงพ่อโค้ดที่หนึ่งนะครับ นะครับเป็นรูปองค์หลวงพ่อโสธรนะครับผม โค้ดที่สองเนี่ยเป็นเป็นยันอุณาโลมแล้วก็ไปเขียนว่าโสธรนะครับผม ส่วนโค้ดที่สามเนี่ยเขียนว่าวัดโสธรนะครับผมมีสามโค้ดเลยนะครับผม แล้วก็ใต้เหรียญเนี่ยจะเขียนว่า พิธีมหาจักรพรรดิราชนะครับผม วัดโสธรแล้วก็ระบุพศที่ทางวัดโสธรจัดสร้างไว้หรือทำพิธีไว้คือปี สองห้าสี่ห้านะครับผม แล้วก็ทุกองค์ก็จะมีการรันรันหมายเลขขององค์พระนะครับองค์นี้เป็นเลขไทยนะครับเขียนว่าเลขสองหนึ่งหกนะครับผม ซึ่งก็ที่ผมเรียนทราบว่าองค์นี้จะเป็นพระบูชาที่ผมชอบเป็นพิเศษเพราะว่าหนึ่งเนี่ย หลัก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 สำคัญเอาเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอันนี้ก็มีเป็นดินไทยแต่ดินก็เต็มอย่างนี้เลยนะครับทุกองค์จะเป็นดินแน่นแน่นเต็มแบบหนักอึกเลยนะครับ นะครับผม โอเค ก็ที่ผมเรียนให้ทราบนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมก็จนชอบชื่นชอบเป็นพิเศษนะส่วนใหญ่ถ้านักสะสมนะ บูชาหลวงพ่อโสธรรุ่นนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะหามีกันนะครับเพราะว่าหนึ่งท่านมี พิเศษหลายหลายอย่างนะครับใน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 องค์นี้นะครับหนึ่งท่าน จะสร้างเป็นนวโลหะ แกะทองคำเทดินไทยนะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อนวโลหะแกะทองคำรุ่นแรกของวัดโสธรนะครับ อันที่สองคือพิธีพุทธาภิเษกท่านอลังการงานสร้างครับสามพิธีสามสามวาระเลยนะครับผมแล้วก็มวลสารนี่ เยอะมากพิธีใหญ่มากนะครับผมแล้วก็เชิญเกจิอาจารย์มามากมายเลยเป็นหนึ่งใน พระเครื่องพระบูชาที่พิธีพิธีใหญ่มากถ้าคุณชอบพิธีใหญ่นี่อันนี้ใหญ่จริงๆนะครับเป็นหนึ่งในพิธีใหญ่แล้วก็ พระชุดนี้จริงๆก็มีการสร้างต่อต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นรุ่นปีสี่หกนะคือรุ่นของลูกหลวงพ่อนะครับซึ่งลูกหลวงพ่อก็ก็มีพิธีพุทธาภิเษกแบบเดียวกันนะครับผม แล้วก็มีการจัดสร้างแบบนี้พระบูชาแต่รุ่นลูกหลวงพ่อนี่ท่านท่านมีมีขนาดหน้าตักเดียวคือเก้า เก้าจุดเก้า นิ้วนะครับอันนั้นผมไม่มียอมรับหาหายากมากพระ แล้วทุกคนขายอาจจะมูลค่าสูงถึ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 งหลายๆแสนถึงล้านได้นะครับมันไม่ไม่ค่อยมีไม่มีของนะครับรุ่นลูกหลวงพ่อองค์ที่เป็นพระบูชา นะครับผม คือผมมีแต่รุ่นที่เป็นหน้าฐานเพชรนะครับผมถ้าจะเป็นนวโลหะก็มีเหมือนกันนะครับผม แต่รุ่นนี้คือ episode หนึ่งนะครับผม ก็ที่ผมเรียนนะครับก็ค่อนข้างชอบมากๆนะครับ โอเค แต่เบื้องต้นก็ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเป็นความรู้นะครับแล้วก็ใครสนใจดูองค์จริงก็เชิญที่ร้านผมได้ที่เมเจอร์ซินเบกบิ๊กซีหนึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับร้านผมไม่ไกลวัดโสธร ถ้าจะเช่าพระใหม่พระเครื่องใหม่ที่วัดโสธรมีเลยนะครับทั้งพระเครื่องพระบูชามีหลายรุ่นเลยนะครับสามารถเข้าไปเช่าได้จากกระปุกนะครับผมแต่ถ้าเป็นพระรุ่นเก่าๆเนี่ยทางทางวัดก็ยังแนะนำมาที่ร้านผมร้านผมก็จะค่อนข้างมีมีพระเครื่องหรือพระบูชารุ่นเก่าๆให้ให้เช่าหลายรุ่นนะครับผมไม่ต้องเก่าลึกมากนะครับเก่าใหม่ๆอย่างลอยน้ำนี่ผมก็มีเกือบเกือบทุกทุกรุ่นเลยนะครับผม ปัจจุบันวัดก็ไม่ได้ไม่ได้สร้างรุ่นอัญเชิญหลวงพ่อขึ้นจากน้ำแล้วเขาสร้างรุ่นสุดท้ายรุ่นที่สิบสองนะครับ โอเคแล้วก็หรือใครสนใจดูพระเครื่องอื่นที่ผมลงเนี่ยก็ดูในเพจผมนะครับเข้า Google นะครับแล้วพิมพ์ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วก็ขึ้นและในนั้นก็จะมีทั้งพระเครื่องพระบูชาที่ผมลงไว้ก่อนหน้าหลายองค์เลยนะครับผม หรือเข้าไปที่โพสต์ไลน์วูมผมก็ได้นะครับใครมีไลน์ผมนะครับ add ไลน์ผมอะเอ่อไลน์ ไอ ดี ผม joseph w j o s e p h w นะครับผมแล้วคนกดไปที่โพสต์ไลน์วูมผมนะครับแต่นั้นผมจะลงพระเครื่องพระบูชาไว้ทุกองค์เลยนะครับผม หรือเข้าไปที่ Facebook ผมโดยตรงก็ได้ครับชื่อผมวรฤทธิ์เจริญรม W O R A R I T C H A R O E N แล้วก็ R O M นะครับผม ก็จะลงพระเครื่องพระบูชาไว้เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะว่าทาง YouTube กับ TikTok เนี่ยผมเพิ่งลงเพราะนั้นเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นหลังๆนะครับยังลงลงไม่ได้ลงครบนะครับเพราะว่าผมลงภาพไว้เยอะมากแต่ทาง YouTube กับทาง TikTok ก็พยายามค่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยจะลงที่ YouTube อย่างเดียวนะครับ เอ่อ TikTok ก็ยังเป็นภาพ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 นิ่งนะครับก็ YouTube ก็พยายามจะลงเรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนสนใจดูองค์จริงมากๆนะครับเพราะว่า คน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 ก็ ทั้งโทรมาทั้งคอมเมนต์มามาครับว่าขอบคุณที่ได้ลงนะครับเพราะบางคนก็อยากเห็นนะฮะเพราะว่า เพราะว่าพระพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่ผมมีนะคนคนอื่นก็มีหลายคนนะครับคนที่นักสะสมหรือเซียนพระใหญ่เขาก็เก็บไว้นะครับแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทำวิดีโอออกมาให้ดูท่านเองนะครับหรือพวกคนสะสมนี่เขามีมีครบเลยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เราไม่สามารถได้เห็นนะครับเพราะนั้นเราก็เห็นได้แต่รูปว่ารูปท่านเป็นอย่างเงี้ยแต่นี่จะให้ไปดูองค์จริงว่าผมผมก็เป็น collector คนหนึ่งผมก็ค่อนข้าง ถ้ามีโอกาสเช่าท่านได้ก็ถ้าถ้าไม่สุดกำลังก็ก็เช่านะครับผม นะครับเช่าไว้ก่อนพอสอนไว้นะครับ โอเค ถ้าใครสนใจไงก็ติดต่อมือถือผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด สอง นะครับผมต้องขอโทษบางครั้งบางองค์เนี่ยผมไม่ได้ปล่อยนะครับผมลงเพื่อให้เห็นการศึกษานะครับผมแต่รุ่นหลังๆก็จะปล่อยพวกศูนย์เก้าเลยเลยขึ้นไปเนี่ยผมจะจะมีหลายองค์นะครับบางองค์ผมมีแค่ไม่ไม่กี่องค์นะครับผมก็เลยต้องต้องเก็บไว้เพื่อศึกษานะครับผมนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไงฝากกด กดทาง กดไลค์กดแชร์ในทางเพจผมด้วยนะครับผม ทางทางเพจผมรับเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วหรือทาง YouTube ผมนะเข้าจริง YouTube ก็ดูง่ายนะครับเข้า YouTube ธรรมดานะครับแล้วคุณพิมพ์แค่โจพระโสธรก็ได้ก็ขึ้นแล้ว แล้วก็มาเข้าไปที่ร้านพระเครื่องโจพระโสธรเมืองแปดริ้วนะครับในกดนั้นไปเพื่อให้ดูง่ายเนี่ยคุณแนะนำให้กดไปที่ playlist ก่อนนะครับ playlist เนี่ยมันจะแยกหมวดหมวดสองหมวดนะครับคือหมวดพระเครื่องกับหมวดพระบูชา แล้วถ้าคุณ ลองเข้าไปดูแล้วเนี่ยในหมวดพระเครื่องก็จะมีพระเครื่องหลายหลากหลายหลายอย่างที่ผมลงไว้พระบูชาก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วผมทยอยลง ครับผมโอเคเบื้องต้นขออนุญาตนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับสวัสดีนะครับ